สวัสดีครับเพื่อนๆครับ วันนี้เราก็มาดู นะการวิเคราะห์ นะครับ จาก ระบบ เอ ไอ นะ ของ Chat GPT นะครับ คือเวลาผมจะทำคลิปเนี่ย ผมก็จะเอาข้อมูลที่มีการ วิเคราะห์นะครับ จาก Chat GPT ก็คือเอาวิทยาศาสตร์ เอาพวก อะไรอ่ะ เอาพวกที่เป็น ระบบ เอ ไอ เข้ามานะ เข้ามาดูมั่ง เข้ามาตรวจสอบดู จะเทจะแท้จะเก๊หรือว่าจะเชื่อหรือไม่เชื่อ มันก็อยู่ที่หลักการพิจารณาของเพื่อนๆนะ ผมบอกทุกครั้งนะครับ ว่าภาพผมเนี่ย ผมไม่ได้การันตีว่าเอ้ยจะต้องแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะ แต่ ผมก็พิจารณามาบ้างพอสมควรแล้วว่าเออมันมีโอกาสเป็นพระที่ดีได้ นะ เป็นพระที่ดีได้ และแน่นอนนะ มันจะต้องเป็นพระที่มีอยู่ในพื้นที่ของท่าน ในจังหวัดท่าน นะครับ พอเพื่อนๆเข้ามาดูปุ๊บอ่าผมก็จะบอกว่าอย่างพระรุ่นนี้นะจังหวัดนี้จังหวัดนี้นี่คือสิ่งที่ผมต้องการอยากจะสื่อให้ท่านได้รู้ นะครับให้ท่านได้ทราบกัน เผื่อท่านไปเจอไง เผื่อท่านไปเจอ ท่านก็นิมนต์ท่านกลับบ้าน นิมนต์ติดตัวได้ นะครับ การจะดูพระแท้พระเก๊เนี่ยมันต้องฝึก มันต้องเรียนรู้ มันต้องดูจากของแท้ๆหรือดูจากครูบาอาจารย์ที่ทำคลิป แนะนำพระที่ดีๆที่ดีๆมาให้เราได้ดูกัน นะนี่คือสิ่งสำคัญที่สุด คือเมื่อไหร่เราได้เรียนรู้จากคนที่เขามีพระแท้คนที่มีของดีๆ ครูบาอาจารย์ที่ท่านนำมาทำคลิปโน่นนี่นั่นให้เราเห็นเราได้ดูได้ศึกษาเนี่ย สิ่งนั้นแหละครับที่มันเกิดประโยชน์กับเรา ถ้าท่านไปดูไอ้สิ่งที่มันไร้สาระดูคนที่มันพูดแล้วมันเพ้อเจ้อ อันดับหนึ่งนะคือคนที่อวดตัวเองว่าตัวเองเก่งตัวเองรู้ตัวเองนะอย่างโน้นอย่างนี้ท่านครับ เพื่อนๆก็ลองเข้าไปดูมันอยู่ที่การพิจารณาของเพื่อนๆหรือการดูของเพื่อนๆเราจะดูอยากจะเรียนรู้พระเก่งเราอยากรู้พระให้เยอะเราจะดูคลิปของใคร ดูอาจารย์คนไหนดูเกจิท่านใด นะครับ ผมถึงบอกว่า เรามีสิทธิ์เลือก เรามีสิทธิ์ที่จะ พิจารณาดู ว่าของใครดีของใครไม่ดีของใครใช่หรือไม่ใช่ เพราะเครื่อง มันอยู่ที่การมุมมองของคนมองคนดู นะ ผมถึงบอกว่าการตัดสินใจในการที่จะเช่าหาหรือการที่จะ ซื้อบูชามาเช่าบูชามาติดตัวหรือเอามา ค้าขายหรือจะมาทำกำไรต่อก็แล้วแต่ สิ่งสำคัญสุดท่านจะต้องมีความรู้พื้นฐาน นะครับท่านต้องรู้นะคือรู้ที่สุดคือรู้พระ ว่าพระแบบนี้รุ่นนี้คือพระอะไร วัดไหนสร้างหลวงพ่อไหนปลุกเสก สร้างเมื่อไหร่ วิธีการสร้างเป็นยังไงเป็นพระหล่อไหมเป็นพระปั๊มหรือเปล่า นี่คือสิ่งสำคัญนะครับนี่คือสิ่งสำคัญพื้นฐานเลย ถ้าเราดูพระปั๊มเป็นพระหล่อแล้วดูพระหล่อเป็นพระปั๊มเนี่ย ผิดละกระดุมเม็ดแรกท่านติดกันผิดละ เมื่อกระดุมเม็ดแรกท่านติดผิดท่านก็จะวิเคราะห์ในการดูพระเป็นละไม่เป็นละ นะ ครูบาอาจารย์หลายท่านท่านก็จะบอกว่าเฮ้ยดูพิมพ์นะ พิมพ์พระสำคัญกระบวนวิธีการสร้างสำคัญ นะ และอายุการสร้างก็สำคัญมันจะได้ดูในเรื่องของความเก่าความ นะโลหะแต่ละยุคแต่ละยุค นะครับนี่คือสิ่งประกอบที่ท่านต้องรู้เบื้องต้น นะ ท่านต้องรู้รู้นิดรู้น้อยรู้มากรู้เยอะมันก็อยู่ที่ตัวท่านที่จะต้องไปศึกษา เหมือนกันผมก็เหมือนกันครับผมไม่ได้บอกว่าผมเป็นคนเก่งหรือผมรู้ทุกอย่างผมบอกว่าผมของผมเนี่ยผมตีไว้เลยว่า สิ่งที่เอามาให้ท่านได้ดูเนี่ยบางทีอาจจะไม่ใช่ก็ได้แต่ที่ผมบอกว่าแต่ผมก็พอมีความรู้บ้าง อะไรที่มันไม่ใช่ผมเอาออกอะไรที่มันไม่ใกล้เคียงผมเอาออกผมไม่เอามาให้ท่านดูเอามาแนะนำท่าน เพราะมันไม่เกิดประโยชน์ไง ไม่เกิดประโยชน์ สิ่งที่ผมทำคือผมบอกว่าเอ้ยนี่พระหลวงพ่อองค์นี้ท่านชื่ออะไรท่านเป็นอย่างนี้อย่างนี้ ถ้าใครเจอเก็บนะครับใครเจอเอาไปเก็บเอาไปห้อยคอได้พุทธคุณเป็นยังไงวิธีการสร้างแบบไหน แล้วผมก็จะเล่าเรื่องนะสัพเพเหระของผมให้เพื่อนๆได้ฟังกันมันเป็นเรื่องของการใช้ชีวิตเป็นการ บอกเล่า ให้กันฟังไม่ได้มีเจตนาที่จะบอกเอ้ยผมคุณมาซื้อผ้าผมทำโน่นผมไม่มี เพราะผมไม่ได้ขายพระ ผมยังไม่ได้ทำคลิปขายพระ ผมก็เลยไม่ได้บอกว่าไอ้ต้องมาซื้อ ผมบอกว่าการซื้อการหา ถ้ามันมีราคา นะ เกินกว่าท่านที่จะต้องแบบว่าเฮ้ยท่านดูแล้วไม่ขาดท่านต้องมาดูพระต้องนั่งดูของจริง เวลาท่านไปซื้อเนี่ยดีที่สุดคือท่านต้องไปเดินสนามพระ ไปเดินในตลาดที่เขามีการวางขายพระ ตามแผงต่างๆหรือขึ้นไปซื้อในห้างไปซื้อกับคนที่เขามีความรู้แล้วเขารับรองให้เราอย่างนั้นท่านโอเคเลยท่าน นะ แต่เมื่อไหร่ท่านซื้อผ่านออนไลน์หรือดูนะผมนึกว่าเวลาเนี่ยสังเกตอย่างนี้ก็คือว่า ราคาพระ กับราคาซื้อขายในตลาดมันไม่มันไม่ balance กันอ่ะมันไม่สอดคล้องกันอ่ะท่านมีโอกาสได้เจอพระเก๊แน่ นะ และอีกอย่างคือเวลาเขานะเอาสมเด็จพิมพ์สมเด็จมั่งพิมพ์พระเหรียญที่มีราคาแพงๆมั่ง องค์ละสองร้อยสามร้อยโอกาสที่จะเป็นพระเก๊เกือบ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ขนาดท่านดูในตาท่านกับดูในเครื่องในโทรศัพท์มันนั้นมันอาจจะต่างกัน นะนี่คือพึงสังเกตอันดับที่สอง ของดี ไม่มีราคาถูกหรอกครับถ้าไม่เป็นของมีราคา จำผมไว้ ท่านซื้อมาท่านซื้อสองร้อยสิบองค์ท่านก็ สองพัน เงิน สองพัน นั้นสามารถที่จะเอาไป ซื้อผ้าดีๆซื้อผ้าที่ไป พุทธคุณเนี่ย มาใช้ได้อีกเยอะเลยผมจะบอกให้ ผมจะบอกให้ นะโอเควันนี้เรามาดูการวิเคราะห์นะของ Chat GPT เหรียญไอ้หลวงพ่อองค์นี้ก็คือหลวงพ่อเงินนะครับแต่เป็นที่ของอาจารย์ชุ่มนะเป็นอาจารย์ชุ่มท่านสร้างไอ้วัดของอาจารย์ชุ่มอาจารย์ชุ่มก็น่าจะเป็นลูกศิษย์ของหลวงพ่อเงินนะ นะ วัดท้ายน้ำหรือเปล่านะโอเคเดี๋ยวดูวิธีผมส่งเข้าไปดู Chat GPT เขาจะบอกพวกเราว่ายังไง อ่าอ่าอ่าเดี๋ยวเพื่อนๆดูนะนะ ถ่ายรูปเพื่อนๆเห็นไหมครับเนี่ยรูปที่ส่งไปเนี่ยผมส่งไปเยอะนะองค์เนี้ย เพราะอยากให้เขาเห็นเห็นพิมพ์พระเห็นทุกอย่างได้หลายมิติไงส่งไปเยอะเนี่ยรูปที่หนึ่งรูปที่สองเห็นไหม รูปที่สาม รูปที่สี่ไหมครับเนี่ยหลายมิติเลยถ่ายรูปไปเห็นไหมห้า นะหลายรูปหลายรูปหลายรูป องค์นี้ผมส่งไปหลายๆมิติเลยหลายๆรูปถ่ายไปหลายๆรูปเลย พยายามให้มันชัดที่สุดน่ะสีผิวโลหะกล้องอ่ะดูเขาดูเขาวิเคราะห์นะ เดี๋ยว ดูไปตามกันนะเขาบอกว่าพิมพ์ทรงนะข้อที่หนึ่งเนี่ยพิมพ์ทรง พิมพ์ทรงโดยรวมจัดว่าถูกต้องตามมาตรฐานของพิมพ์นิยมอาจารย์ชุ่มสร้างโดยเฉพาะจุดสังเกตเช่นใบหน้ามีเขาโครงคล้ายพิมพ์นิยมหลวงพ่อเงินบางคลานรุ่นเก่า เศียรโตผิวเรียบมีเขาโครงคล้ายรุ่นนิยมบล็อกนิยมฐานรองนั่งสองชั้นถูกต้องตามรูปแบบของสายวัดท้ายน้ำ นะครับ แขนขาองค์พระสมส่วนคมชัดไม่บวมไม่ยุบเนื้อหาและมวลสารเนื้อโลหะเป็นเนื้อทองเหลืองผสมเนื้อทองผสมนะทองเหลืองเข้มอมดำ ผิวสี ผิวมีคราบเบ้าและร่องรอยการหล่อแบบโบราณชัดเจนมีคราบเบ้าคราบสนิมเขียวกระจายอยู่ทั่วองค์สื่อถึงความเก่านะ ผิวเปิดบางจุดมีรอยหดตัวแบบธรรมชาติไม่ใช่งานหล่อใหม่หรือเทปูนเรซินแน่นอนเนี่ยมันก็จะบอกสรุป เนื้อหามีความเก่าถึงยุคนะครับได้เข้าลักษณะหล่อโบราณสายวัดท้ายน้ำแน่นอนแท้แน่นอน ความแท้เทียบกับองค์มาตรฐานพิมพ์และเนื้อใกล้เคียงกับองค์มาตรฐานในสนาม จุดตายแม่พิมพ์ต่างๆนะครับเช่น เส้นบนสายบนฐานรอยจมูกรอยเส้นแววตาฐานล่างอะไรอย่างเงี้ยนะครับเนี่ยเขาก็วิเคราะห์มานะ ข้อที่ห้านะครับบอกความเป็นไปได้ของความแท้เกเนี่ย ความแท้จากการวิเคราะห์ภาพที่คุณส่งมาองค์พระมีความเป็นไปได้สูงที่จะเป็นพระของแท้เนื่องจากมีลักษณะตรงกับพิมพ์นิยมของอาจารย์ชุ่มและมีร่องรอยความเก่าที่ชัดเจน นะครับเห็นไหมครับ ราคาเขาก็ประเมินให้เรา นะพิมพ์ใหญ่ราคาตลาดอยู่ประมาณสองแปดหมื่นถึงสองแสนห้านะครับพิมพ์เล็กเนี่ยอย่างเงี้ยคือข้อมูลที่เขาประเมินให้เราเนี่ยนะเพื่อนๆเห็นไหม เนี่ยสิ่งที่ผมเพิ่งบอกว่า ลองทำดูนะไม่เสียหายไม่ได้เสียเงินนะครับเนี่ยแต่ว่ารูปภาพที่ท่านเอาส่งไปมันต้องให้มันชัดๆบางทีเรามอง มองภาพเนี่ยบางทีเห็นไหมการถ่ายรูปนี้สำคัญข้อมูลในเรื่องภาพเนี่ยมันสำคัญ นะครับ เอาไปให้เขาวิเคราะห์ดูเห็นไหมหลายๆภาพยิ่งดีแต่ว่ามันให้จำกัดแค่สิบ สิบรูปนะ นะ นะเพื่อนๆนะครับเนี่ยครับ สิ่งที่ผมถึงบอกว่าเออเราลองมาทำดูซิเราลองมาพากันดูนะครับเนี่ย ให้ดูอีกรอบหนึ่ง ผมมีคลิปทำไว้แหละของท่านนะครับแต่ว่าบางทีเนี่ยมันอาจจะไม่ ไม่ยังอาจจะดูแบบไม่ละเอียดก็ดูอีกรอบหนึ่งนะเพื่อนๆเห็นไหม นี่คือหลวงพ่อชุ่มวัดท้ายน้ำ นะครับ นะ ผมดูคือผมดูในเรื่องของกายภาพความเก่าความอะไรพวกนี้ไง ดูพิมพ์เออพิมพ์มันน่าจะเป็นพิมพ์ที่ใกล้เคียงเนื้อโลหะมันน่าจะใกล้เคียงอะไรเงี้ยก็เลยเอามาเห็นไหม เอามา นะลงให้เพื่อนๆได้พิจารณาร่วมกันให้ดูร่วมกันนะครับเห็นไหม นะ นะครับ คืองานเป็นงานประกบพิมพ์ชัดเจนนะครับ นะ การตะไบกันนะ คือเราไม่รู้หรอกว่าเอ้ย นะแต่ทองเหลืองที่ทำเห็นไหมครับมันจะมี นะ มีความเก่ามีความเหี่ยวมีนะมี ไหมครับเห็นไหม ความลึกเห็นไหมครับเนี่ย อืม นะการหล่อการตะไบการเก็บงาน นะครับ ก็ดูเพื่อนๆเนี่ยคือพิจารณากันอยู่ประมาณอย่างเงี้ย แท้เก๊ผมไม่รู้ผมถึงบอกว่าก็ดูกันเพราะผมไม่ได้ขาย นะผมเอามาให้เพื่อนๆดูเป็นตัวอย่างว่าถ้าเจอแบบนี้หรือมีโอกาสเห็นแบบนี้ก็มีโอกาสอาจจะเป็นพระดีได้ก็เอา เก็บไปบูชานิมนต์ท่านกลับวัด นะโอเคคลิปนี้ก็ประมาณอย่างนี้เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ